สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับช่องนิติสรพาไปดูวันนี้จะพาไปดู คลิปวิดีโอของท่านทนายอุทัยปลาทองจากช่องทนายอุทัยพาไปดูช่วงนี้ก็จะวิเคราะห์ เกี่ยวกับเรื่องราวแห่งคดีดังบ้านกกอกก็คือคดีของน้องชมพู่แล้วก็เรื่องราวที่เกี่ยวข้องที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ซึ่งท่านทนายก็จะมาวิเคราะห์แล้วก็ให้ความรู้ทางกฎหมาย ผ่านไปปี ปีกว่าแล้วปีกับอีกกี่วันไม่แน่ใจ ก็ คดีก็เดินทางมาถึง ตำรวจ ขอศาลออกหมายจับ แล้วก็ผู้ต้องหา ก็ได้รับการประประกันตัวเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการศาลพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ผู้ต้องหา ก็คือผู้บริสุทธิ์เพราะยัง ยังไม่ได้รับการพิพากษาจากศาล ทนายก็ให้ความรู้ว่า ระบบกฎหมายเมืองไทยคือระบบการกล่าวหาเพราะงั้นพวกเราทุกคนก็อาจจะโดนกล่าวหาได้ทั้งนั้นถ้าเกิดมีใครสักคนหนึ่งสงสัยเราก็กล่าวหา เราก็จะเป็นผู้ต้องหาเพราะนั้นผู้ต้องหาก็คือยังไม่ใช่ผู้ร้ายนั่นเอง หนึ่งปีผ่านไปแล้ว เรื่องราวแห่งบ้านกกอกก็ จะมีเรื่องโน้นเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาจะมีคดีโน้นคดีนี้ที่ มาเกี่ยวข้อง อยู่หลายคดี นั้นเราก็เลยต้องตามท่านทนายอุทัยไว้ ท่านก็จะวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันแต่ละวันให้เรา ได้ตามสถานการณ์ทันก็อย่าเพิ่งเบื่อกันสำหรับคดีนี้ก็เราก็จะได้ความรู้ทางกฎหมาย ไปเรื่อยๆมันจึงเป็นเรื่องที่ เอ่อ เป็นเหตุการณ์ที่มันจะมา มาต่อเหตุการณ์ที่ ทุกคนบอกว่ามันน่าเบื่อมันยาวนานมาก แต่ถ้าเรามามองมุมว่าเราได้ความรู้ทางกฎหมาย อันเนี้ย ก็จะเป็นเรื่องที่เรา หันกลับมาติดตามคดีนี้ เอ่อเรื่องราวนี้ ไปเรื่อยๆจนกว่า ศาลจะ ตัดสินพิพากษาก็คือคงจะอีกนาน เอ่อน่าจะ นับปีนะครับนับปีไม่ใช่นับเดือนนับวัน
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพผมทนายอุทัยปลาทองจากช่อง ทนายอุทัยพาไปดูนะครับ วันนี้พบกัน ในวันสุดสัปดาห์ <laughs> ต่อไปคง มีเวลาดูนะครับผมเองก็ไม่ค่อยมีคลิปเท่าไหร่หรอกแต่เพื่อนๆก็ดูอยู่ ช่วงนี้ ข่าวคราวก็ห่างเหินนะ นอกจากการแฉซึ่งบางทีก็บอกว่าแฉก็ไม่ได้เรื่องหรอกไม่เข้าเป้าสักทีนะก็ดูดูกันไปครับ เรื่องอย่างนี้จะใจร้อนไม่ได้นะครับ วันนี้นี่ผมจะมา ในหัวข้อซึ่ง ร่ำร่ำตลอดนะเพราะว่าหลายวันแล้วนะในเรื่องที่ว่า <coughs> จะมี หมายนะหมายลง ที่ยูทูบเบอร์และคนบางคนนะก็น่าจะเป็นป้าแตนนะที่บอกว่าพาผู้ต้องหาหนีนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาในหัวข้อพาผู้ต้องหาหนีนะ ง่ายๆดี <laughs> การเริ่มนะการเริ่มตัวนี้เนี่ยยังน่าจะยังเป็นข่าวลืออยู่นะว่าสน.ปทุมวันใช่ไหมที่จะออก ออกหมายเรียกนะ ส่วนออกหมายจับก็ต้องไปดู ไปดู อัตราโทษก่อนนะว่าเป็นยังไงนะหมายจับนี่ จะออกได้ไหมเพราะว่าต้องไปขอ ที่ศาลนะครับขอที่ศาลเพราะว่า จะว่าความผิดซึ่งหน้าหรือเปล่า <laughs> แล้วทำไมไม่จับเขาตอนนั้นใช่ไหม เออมันก็ต้องดูว่า หรือว่าออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหา ก็แล้วแต่นะครับแต่ที่แน่ๆก็คือจะดำเนินคดีกับ กับคนที่พาลุงพลหนี จากกกอกไป ที่สตช.นะครับ ซึ่ง เราก็จะมาคุยกันเรื่องข้อกฎหมายนะครับตัวนี้ ก็เป็น มุมมองของทนายคนหนึ่งนะคงไม่ไปบังคับให้ใครเห็นด้วยหรอกนะแต่ก็มาดูว่าผมเนี่ยคิดยังไงกับ กับคดีซึ่งจะงอกมาตัวนี้นะ อันนี้เนี่ย ได้ได้ข่าวอยู่นะว่าคนบางคนซึ่งชอบที่จะ <laughs> จัดเขาเรียกว่าจัดให้ทุกเม็ดอะนะจัดให้บ่อยๆถ้าเป็นลุงพลป้าแตนนี่จะโดนจัดตลอด เวลาเขาจะจัดคืนนี่ ก็ไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้ว่า มาพูดดีหรือว่าคนจัด คนจะจัดคืนนี่ ความรู้สึก แย่นะก็คือไม่ได้เรื่องนะในความคิดผมนะ คือได้บางทีมีโอกาสเราต้องทำครับไม่ใช่ว่ามีโอกาสแล้วมาพูดนั่นพูดนี่คนเชียร์ก็ ไม่ได้เชียร์ให้มีทะเลาะกันนะแต่โอกาสมันไม่มีบ่อยนะ <laughs> มันไม่มีบ่อย คุณจะให้เขาข่มเหงอย่างเดียวนี่มันก็ไม่ดีนะ เรามาดูข้อกฎหมายนะครับเกี่ยวกับการพาผู้ต้องหาหนีเนี่ยอย่างนี้นะอย่างนี้คดีอาญาเลยเนี่ย คดีอาญานี่มันจะเกิดยังไงนะมันจะเกิด ก็ต่อเมื่อ มีเจตนานะมีเจตนา แล้วก็เริ่ม เราก็เริ่มทำเอาสมมุติว่า ผมมีมีเจตนาที่จะ ทำร้ายใครคนหนึ่งนะ ก็อาจจะไปหาไม้หาอะไรแล้วก็ เดินเข้าไปตีตีเขาทำร้ายเขาอย่างนี้นะก็คือถ้า ถ้าเจตนานั้น ทำไว้นานแล้วนะนานนานแล้ว ก็แล้วค่อยไปทำก็คือคิดไว้นานแล้วค่อยไปทำนะมันก็จะเป็นเจตนาซึ่ง มีการไตร่ตรองไว้ก่อนซึ่งเป็นบทฉกรรจ์นะครับเพราะว่าทำไมถึงมีบทฉกรรจ์ ก็เป็นเรื่องที่ ศาล ไม่ใช่กฎหมายนะ เห็นว่าเรานี่ ได้ใช้ความคิด ตั้งนานแล้วเรายังทำผิดกฎหมายอยู่นะเรื่องไตร่ตรองไว้ก่อนนี่น่าน่าจะเป็นอย่างนั้น จึงเพิ่มโทษขึ้นว่าเรามีจิตใจแน่วแน่ที่จะทำผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็เตรียมการอะไรทำนองนี้ประมาณนั้นนะผมก็ <laughs> ศึกษามาอย่างนั้นนะ มาดูคดีถ้าคดีที่จะเกิดนี่ก็คือคิดแล้วทำนะคิดแล้วทำ ใช่ไหม คิดแล้วทำแต่มาดูคดีนี้นะคดีนี้ ซึ่งซึ่งยังไม่พูดถึงนะใครจะไปแจ้งความร้องทุกข์อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยม้วนทีหลัง มาดูคดีนี้ทุกคดีเลยถ้าจะทำความผิดเนี่ยก็ต้องมีการเริ่มใช่ไหม พอเริ่มทำมันจะผิดกฎหมายเลย ถ้า เริ่มทำไม่ผิดกฎหมายนี่ต่างไปไหม ต่างต่างไปไหม ก็คือคดีอาญานี่ถ้าเริ่มทำก็คือทำผิดกฎหมายนะทำผิดกฎหมาย คดีนี้ ไม่สมมุตินะเอาจริงๆเลยก็คือ ขณะที่ ยูทูบเบอร์แล้วก็ลุงพลแล้วก็ป้าแตนนี่ออกจากบ้านก็คือ ไม่มีหมายจับการที่จะบอกว่าหนีหมายจับนี่มันต้องมีหมายจับมาก่อน นะครับ มันต้องมีหมายจับมาก่อนถึงหนี ถึงเรียกว่าหนี มาก่อนแล้วก็เดินทางแต่ถ้าเดินทางก่อนนี่ แล้วมีหมายนี่ไม่ใช่การหนีเพราะว่า เหตุแห่งการคือหมายน่ะยังไม่รู้ยังไม่ยังไม่ปรากฏว่านี่คือหมาย เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ปรากฏจะบอกว่าเจตนาทำผิดกฎหมายโดยการพาใครบางคนหนี ได้หรือไม่มันก็ไม่ได้นะครับก็คือคดีอาญานี่มันต้อง คือมันเริ่มมันก็ผิดเลยนะเอาสมมุติว่ายังฟังไม่เข้าใจ สมมุติเอาเขาจะไปกรุงเทพนะ นี่นี่ข้อเท็จจริงนะก็คือไปกรุงเทพเพราะทนายชวนว่ามาคุยกันหน่อยนะจะได้มาวางแผนกันรู้สึกว่าอะไรมันจะเขม็งเกลียวมากแล้วก็เดินทางสมมุติว่าเดินทางไปถึงสุรินทร์ถึงสุรินทร์ ถ้าไปศรีเกษนะโอ้ถ้าถ้าถ้าไปกรุงเทพนะเอา มุกดาหารไม่มาสุรินทร์นะเอาไปที่ไหนล่ะมุกดาหารน่าจะไปร้อยเอ็ดนะ เอาออกทางสุวรรณภูมิด้วยนะ อ้าว ถึงสุวรรณภูมิมาอย่างนี้ อำเภอนะครับ คงไม่ถึงโคราชนะยังไม่ถึงคือระหว่างเดินทาง ก็มีหมายแต่ โจทย์นะโจทย์คนฟ้องเนี่ย จะพิสูจน์ยังไงว่าเขารู้ว่ามีหมายเอา ถ้าคนไม่รู้นี่มันจะไม่มีความผิดครับ เพราะว่าเขามีไม่มีเจตนาที่จะทำการฝ่าฝืนกฎหมาย โจทย์ต้องนำสืบว่าเขารู้ แล้วก็อันนี้นี่คือการเดินทางมันเริ่มก่อนแล้วนะการที่บอกว่าหนีนี่มันเริ่มคือเดินทางก่อนแล้วที่จะมีหมายมันจะ ถ้าสมมุติว่ามีหมายแล้วออกเดินทางนี่นี่คือหนีแต่มันออกเดินทางแล้วมันมีหมายออกระยะใดระยะหนึ่งแต่ว่า นี่นี่ยังไม่พูดถึงว่าเขารู้หรือไม่รู้ คือการเริ่มที่หนีนี่มันไม่เริ่มเมื่อมีหมายมันไปแล้วค่อยมีหมายจะบอกว่าหนีนี่ไม่ถูกละ มันไม่ถูกก็คือการทำผิดกฎหมายนี่มันต้องทำผิดตั้งแต่เริ่ม การเริ่มนี่ แล้วทีนี้การหนีเนี่ยการหนีเนี่ยถ้าคิดว่าหนีก็คือพาใครคนใดคนหนึ่งไปใช่ไหมการพาไป แต่ตัวนี้นี่ยูทูบเบอร์นี่เขาถ่ายทอดสดอยู่แล้วนะ พวกนี้เขาอยากได้ข่าวเขาก็ไปเพื่อที่จะทำข่าว ไปเพื่อที่จะทำข่าวกิจวัตรต่างๆเมื่อไปพบทนายก็ไลฟ์สดอะไรเนี่ยเขาไปทำข่าวเขาไม่ได้บอกว่าพาคนนี้หนี